สายเราแม่ง
เดี๋ยวพี่กดโอเคพี่ได้ยินยัง ซ่อนในนาฬิกามาได้ยินยัง
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีใหญ่เลย
ล้วงอยู่นะ
ตีใหญ่ปักมาปักไม่มาเลย
ดู เอาไอ้ปุ๊อีกอีกอีกย่านหนึ่งก็เป็นอย่างนี้เว้ยมึงฟังไว้นะเว้ย ลุงก็เฟดตัวออกมา
โคตรมันเลยไม่ใช่มันเป็นเรื่องของส่วนตัวแล้วมาเที่ยวอย่างเงี้ย
ก็ไม่เคยได้ยิน
ฮะ เรื่อง
นะ ต้องมาถามอนาถา
แม่งลวงลวงเขาเฉดหัวทิ้งไง
สักพักเดียวไอ้ปุ๊อยู่ไม่ได้มาที่อยู่เนี่ย
เอาเพื่อนเขาไม่เอาไง
ฮะ
ไอ้พวกนี้เขาไม่เอาเฉดหัวทิ้งก่อนเอาจากเดินป่าหมดเลย
คือถ้าไม่คิดอะไรอะไปได้แกก็เดิน
เขาก็ดูเขาก็รู้เราว่าเราไปไหน
เฮ้ยแต่แกเดินเร็วดี
เขาก็รู้เขารู้ว่าเราจะไปภูฟ้าเขาก็จะตามภูฟ้าไป
ชอบอย่างเดียวนะเว้ยเดินเร็ว คือเดินแบบว่าไปให้ถึงอะ
แกเดินแข็งแรงนะ
แต่คนตามหลังช่างมัน คนเคยคนไม่ถึงช่างมัน ฮะ
มองแปลกที่เองมากับนาถา
หลังๆก็เดิน หลังๆก็เดินไม่เร็วแล้วจะเดินกับ กับเด็กเขานะ
อ่ามันมันมันหนิงกับ
ใครวะชื่ออะไรนะโอมิ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเข้าไปเหรอ
ก็ผมเจอครั้งแรกที่ไปกับพี่ใช่ป่ะแล้วครั้งสองไปเจอพี่ก็คือเจอกับอยู่กับคนที่กลุ่มเดียว
โอ้ทิ้งช่วงไปนานนี่ว่ะ
ผมก็ไม่เที่ยวแกเป็นปีอยู่
เขาไปปฏิสัมพันธ์กันตอนไหนวะ
ถ้าช่วงนั้นไปเรื่อยๆจะออกมาพร้อมกัน
ผมไม่รู้ <laughs> มันเรียกออกมา
นะโต้งกับกูเนี่ยแยกกันคนละทางแต่ไปเจอกันข้างนอกเลย
ไม่รู้เขาไป featuring กันตอนไหน
ไม่กูบอก
ไม่ไม่ไม่เผาผีกับไอ้ไอ้เลี้ยวกับตอนนี้แหละจีบสมุดนี่แหละ
พี่ ผมบอกไอ้โต้งแล้วบอกว่าโต้ง
มันเป็นไงเล่าว่านี่ไงนี่ไง
เฮ้ยพี่ พี่ยักษ์ผมบอกไอ้โต้งแล้วบอกว่าโต้ง
นี่ไงตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
พี่ยักษ์ผมบอกว่าโต้งมึงกับกูไปคนละทางนะอย่าบอกว่ากูไปเจอข้างหน้า <laughs> ชิ่งเหมือนกันไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ไหวแล้วจากการพิจารณาจากเหตุและผลที่คุยทุกวันกูไปก่อนแล้วกันโต้ง